เทศบาลเมืองลพบุรี หลังจากจัดระเบียบลิง ได้เนรมิตสี่แยกไฟแดง มุมพระนารายณ์ราชนิเวศน์เป็นแลนด์มาร์คดึงดูดนักท่องเที่ยว กลายเป็นจุดได้รับความสนใจ มีนักท่องเที่ยวมาสนุกกับการถ่ายภาพแชร์ความสุขเป็นจำนวนมาก นายจำเริญสลาชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้นำเจ้าหน้าที่และนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 มาช่วยกันวาดภาพ ทาสีบนถนนแบบสตรีทอาร์ต ทั้งทางม้าลาย เส้นกลางถนน เส้นฟุตบาท เน้นสีสันสวยงาม ณ บริเวณสี่แยกไฟแดงมุมพระนารายณ์ราชนิเวศน์เพื่อเป็นการสร้างแลนด์มาร์ค ดึงดูดนักท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ กลายเป็นจุดได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ พากันมาสนุกกับการถ่ายภาพและแชร์ความสุขครับ
คือณเวลานี้นะครับที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเราพูดแต่แรกแล้ว เรื่องปัญหาลิงที่อยู่ในเขต เทศบาลนะปัญหาลิงเนี่ยเขาก็เกิดปัญหามาเยอะแล้วหนึ่งทำให้บ้านเมืองสกปรกทำให้ไฟฟ้าแสงสว่างดับทำทุกอย่างก็เกิดจากปัญหาลิงนะฮะแต่ตอนนี้เราจัดระเบียบลิงเนี่ยไปได้ 70% แล้วเพราะตอนนี้ที่ว่าคำว่า 70% ยังไม่ถึง 100% เนี่ยเพราะว่ากรงเราไม่พอใส่ นะครับตอนนี้กำลังผลิตกรงอยู่ถ้ากรงอยู่เสร็จปุ๊บเราก็จับให้มันสมเหตุสมผลแต่ณเวลาที่ผมบอกแล้วผมจะเปลี่ยนเมืองลพบุรีเพื่อป้องให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาร่วมงานกัน ตอนที่ผมทำลิงใหม่ๆเสร็จโรงแรมนี้ทำเสร็จมีนักท่องเที่ยวมายืนอยู่จุดนี้แล้วลงไปในเฟซลงในไลน์ว่าสวยงามเหมือนอยู่เมืองนอกผมก็มีไอเดียขึ้นมาว่าณเวลาเนี้ยก่อนที่เราจะทำอะไรต่างๆเนี่ย น่าจะทำบ้านเมืองให้เราดึงดูดนักท่องเที่ยวมาก่อน ผมก็ออกนโยบายว่าเนี่ยต้องทำตามสี่แยกซึ่งตึกของเรานี่เหมือนโบราณเลยนะเหมือนโบราณพอสี่แยกปุ๊บเดี๋ยวมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วจะต้อนรับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ด้วยเพราะงานแผ่นดินก็กุมภาเพราะฉะนั้นถนนเส้นอย่างนี้เราไม่ทำเส้นนี้เส้นเดียวนะครับหลุดจากนี้ไปก็จะไปทำที่หน้าปางแขกซึ่งเป็นสี่แยกไฟแดงใหญ่แล้วก็ทำความสวยงามทำทางม้าลายต่างๆที่จะให้แจ่มทั้งเมืองแล้วเส้นกลางถนนเส้นริมถนนเส้นฟุตบาทสีอันนี้เป็นสีพิเศษ เป็นสีสะท้อนแสงนะฮะสีเรืองแสงสะท้อนแสงเนี่ยพอทากลางคืนปุ๊บมันจะแสงมันจะขึ้นแต่ราคามันจะสูงกว่าสีทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำเขตท่าหินทั้งหมดเนี่ยเส้นตรงเส้นกลางเส้นอะไรต่างๆเนี่ยเราซื้ออุปกรณ์พร้อมสีไว้แล้ว พอทำสี่แยกเสร็จปุ๊บเนี่ยตามขอบถนนตามฟุตบาทเราก็จะดำเนินการ แล้วก็มีโครงการใหญ่อีกโครงการหนึ่งที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่แรกเริ่มจับลิงแล้วว่าถ้าเราทำเสร็จปุ๊บจะมีโครงการใหญ่คือการทาตึก นะตึกทั้งหมดโดยที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยก็ประชุมหลายเที่ยวแล้วว่าจะทาแบบไหนทำยังไงทาตึกยังไงโดยทาง ตึกทั้งหมดเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะสนับสนุนสีให้เราในหนึ่งห้องสี2กระป๋อง2ห้องสี4กระป๋องแต่การดำเนินการโดยเทศบาลดำเนินการตอนนี้ถามว่าเราจะทำตอนนี้ทำได้ไหมทีแรกเลยผมตั้งใจจะจับลิงเสร็จทำเลยแต่ณเวลานี้มันมีปัญหาเรื่อง180 วัน ถนนทั้งหมดเนี่ยเป็นการดูแลเป็นอำนาจหน้าที่ของเทศบาลเราสามารถทำได้เลย แต่ตึก เป็นของเอกชนเพราะเอกชนปุ๊บถ้าเราทำปุ๊บเราเหมือนไปทำของเขาไม่ทำของหน่วยราชการมันก็อาจจะโดนข้อหา180 วันได้เพราะฉะนั้นผมฝากนะครับเรื่องตึกที่เราเตรียมการไว้ก็ขอให้ หมดการเลือกตั้งไปก่อนแล้วเราก็จะมาหันกันว่าเราจะมาปรึกษากับทางจังหวัดว่าจะเอายังไงเพราะว่าตัวแม่จริงน่าจะเป็นจังหวัดร่วมด้วยแล้วเราจะทำยังไงแต่ว่าจะทำยังไงหรือจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ต้องรอหมดการเลือกตั้งก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเวลานี้เราทำตามอำนาจหน้าที่ของเราก่อนคือทำถนนตรงนี้และตีเส้นทั้งหมดวันนี้ก็ขอขอบคุณนะทาง ที่เราทำเนี่ยหนึ่ง เป็นนโยบายของเทศบาลสองผู้ปฏิบัติจริงก็คือเน้นจาก ราชการเราลูกจ้างเราแล้วก็โรงเรียนเทศบาล4นะครับซึ่งมี ศิลปะอยู่ที่โรงเรียนก็มาร่วมกันบางคนก็ไม่รู้นึกว่าเอ๊ะใส่ชุดช็อปเป็นโรงเรียนอื่นไม่ใช่ครับโรงเรียนเทศบาล4สาธิตระบบเทศบาลเราเป็นคนดำเนินการร่วมกับสป.เรามันฝากด้วยนะครับผมจะเนรมิต ของเราเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวให้ดีที่สุดนะครับณเวลานี้ลิงก็เบาบางลงไปแล้วนะครับก็ฝากขอบคุณสื่อมวลชนนะที่เสนอตอนนี้ออกไปเรายังทำได้แค่ 30-40% ได้รับเสียงตอบรับดีมากก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นกระบอกเสียงให้กับเทศบาลเมือง
ทุกสี่แยกเลย
ทุกสี่แยกครับทุกสี่แยกเราจะทำสี่แยกสำคัญสำคัญก่อนต่อจากนี้ไปก็จะไปที่ปางแขกก่อนสำคัญสำคัญทุกสี่แยกเราจะทำว่าแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะสี่แยกอย่างเดียวนะฮะตามจุดที่เป็นทางม้าลายข้ามไปที่วังนารายณ์เราก็จะท้ายแจ่มเลยนะแล้วก็กลางถนนข้างถนนฟุตบาทเราจะดำเนินการ
สดใส
ให้สดใสเปลี่ยนโฉมเลยเพราะเตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวงานแผ่นดินด้วยนะครับ